ครับ
วันนี้มาร่วมงานเปิดโซนใหม่ของ SiamParagon
ใช่ Lux Hall ครับของ SiamParagon ก็เป็นอีกโซนที่อินครับ เพราะว่าทั้งการทำงานและชีวิตจริงก็คือทั้งใส่แล้วก็ร่วมงานกับหลากหลายแบรนด์มากๆรวมถึงแบรนด์ที่ตัวเองเป็น Friend of Maison ด้วย ก็อยู่ใกล้ๆนี้เลยครับ
สัมผัสถึงความ luxury ขนาดไหนคะในโซนนี้
ผมว่า ทุกวันนี้เราน่าจะความ luxury มันน่าจะใกล้ตัวมากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนน่าจะมีความ luxury ในตัวเอง ใช่ ต้องมีสักชิ้นแหละ
อ่า
มีทุกคนเลย
อ่า จริงๆมันสะดวกสบายขนาดไหนเพราะมันรวมทุกสิ่งอย่างไว้ในโซนนี้หมดเลยจ้า
ผมว่าแบรนด์ใน Lux Hall นี่ค่อนข้างจะครบจบในโซน hall นี้มากๆ แล้วก็แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่น่าสนใจหรือแบรนด์ที่ เพิ่งเข้ามาแบบสดๆ ร้อนๆ ด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นแบรนด์ที่ เป็นโซนที่ รวมสิ่งที่น่าสนใจใครที่ love fashion หรือว่า love luxury brand ก็น่าจะเหมาะกับทุกคนครับ
ต่อฝากเลยค่ะสำหรับโซน
ครับผมก็วันนี้นะฮะก็ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ ไม่รู้จะใช้คำไหนดี แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งโซนของ SiamParagon ที่น่าจะมา เช็คอินเดินเล่นช้อปปิ้งเพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งโซนที่ hype มากๆสำหรับ Lux Hall นะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
ค่ะ
ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
ค่ะอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
แก้ด้วยหนึ่ง
วันนี้เหมือนแบบมาเจอคู่แฝด พีพ
ใครี
บอก
บอกแล้วว่าเราไม่ได้หน้าเหมือนกันครับ
เออบอกว่าแต่ลุควันนี้ก็คือแบบว่า แฝดคนละฝาเลย
ดำล้วนน่ะเหรอ
<laughs>
น้องมีลายนิดหน่อย
ยังไง
เมื่อกี้แซวกับพีพีว่าผมเป็นตอนเด็กพีพีเป็นตอนแก่พีพีหัวขาว
เออ อ๋อ
ล้อเล่น
ก็คือมีการบัฟกันขำๆเออคนยังแซวเรื่องนี้บ่อยไหมแบบว่าแบบลุคอะไรเงี้ยการแบบแต่งตัวหรือแบบสไตล์อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เรารักกันสุดๆนะ เอาจริงผมว่าเราสองคนไม่ติดหรอกฮะวันนี้ผมก็เล่นส่องหน้ากระจกกันอยู่ก่อนออกมาใช่
อืม ก็คือแบบว่าเหมือนกันเหมือนเป็นแฝดกันเลย
ทุกคนครับเราเรียกกันว่าคล้ายน่าจะดีกว่าครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนนะ
เออ ก็มีคนละสไตล์ไปเนาะ
แค่บางมุมแหละใช่หน้าซ้ายเราเหมือนกันแค่นั้นเอง
เออ อืมด้านซ้ายก็คือวัดเทียบมาแล้วด้วย
ใช่
อืม
ถามพี่พีดิเดี๋ยวพี่พีมาเนี่ย
เดี๋ยวถามเลย
ว่าชอบหันหน้าหาเหลี่ยมที่เหมือนจริงไหม
เออ
ชอบจริงพี่พีใช่
ค่ะ
จะเริ่มทำงานกับพี่แอนแล้ว
ครับ
เริ่มยังโปรเจกต์นี้เริ่มถ่ายทำหรือยัง
เนี่ยครับผมมาจากกอง1 ใน 100เลยครับ
อ๋อจริงเหรอนี่เธอถ่ายไปกี่คิวแล้วต่อ
อ๋อ
โอ้ยดีนะที่ถามวันนี้คิวที่7ฮะ
อ่า
ใช่
แต่ตอนนี้พี่แอนก็ยกเราเป็นลูกชายคนใหม่ไปเลย
ฮะ
เป็นเรายกเป็นลูกชายคนใหม่
ทำไมอ่ะ
พี่แอนบอกความสัมพันธ์
ไม่เราเป็นน้องเขาปกติ
อ่า
อันแน่
แต่ เขาอัปเดตสถานะให้เราไง
เห็นแล้วน่ารักที่สุด
เขาบอกเขาไม่กล้าดุเรานะ
อ่า
จริงไหมคะ
ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ขอบคุณที่อวยกันครับ
เออ
ไม่ แค่รู้สึกว่าเวลาโหมดทำงานนะฮะ ผมก็จะไม่ใช่โหมดแบบที่เจอพี่ๆอย่างนี้หรอกก็เป็นอีกแบบหนึ่ง คนเราต้องมีหลายโหมดในการทำงาน
อืม
พี่แอนอวยเราเยอะๆเราเขินไหมคะแบบอวยออกตอนนะ
ผมว่าเวลาเขาอวยต่อหน้าเขินสุดละ
มีไหมต่อแบบชมต่อหน้า
อืม
ม
เราเลีย
ชอบเขาจะชอบแบบ วันนี้พี่โอเคเนี่ยนะหล่อมากแบบเราก็จะฮะ
เออ เออก็คือเป็นสายอวย
ไม่เขาไม่ได้อวยหมายถึงว่าคือพอเขาละเอียดอ่ะเขาจะชอบดูแบบ
ไหม
ดูมอนิเตอร์
รายละเอียดในงาน
อืม
แล้วเขาเป็นคนตรงด้วยคนเกิดวันจันทร์อะไรเงี้ย เนาะเขาก็จะพูดอะไรที่แบบ มีความผ่ามาเลยแต่เวลาเราไม่ค่อยพลาดเราก็จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
เออ
มันไม่ค่อยโดนรุนแรงเท่าไหร่
มีโดนดุบ้างไหมพี่แอนบอกว่าไม่ดุเราเลยแต่เราจริงๆเรามีดุ
แต่ผมเก็ตทุกคนแล้วนะเพราะผมเริ่มเห็นนักแสดงโดนเข้าห้องเย็นแล้ว
อืม
มี ไม่ใช่เราแต่เราเห็นเรายืนดู
โดนไหมโดนดุ
ผมไม่ค่อยกล้าดุ
อะไรนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ไม่กล้าดุผมหรอกแค่ผมยังไม่ทำผิดมากกว่า
อืม
คือดุถ้าเกิดว่าทำผิดแล้วก็ดุได้
พอเห็นคนเข้าห้องเย็นแบบนี้เราต้องยิ่งแบบว่าเฮ้ย
ฮะ
หมายถึงว่าพอเราเห็นคนเข้าห้องเย็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างเราต้องแบบว่าเอ้ยทำตัวไม่ให้โดนดุหรือว่าอะไร
ถ้าตอบแบบคนดีก็สงสารเขา แต่ถ้าตอบแบบ
แบบ
คนทั่วไปก็ดีใจที่ไม่ใช่เรา
เออ
คิดว่ามันจะมีวันของเราไหมหรือไม่มีแน่นอน
ไม่เพราะว่าผมคุยกับเขาบ่อยผมรู้ว่าเขาเป็นคนพูดตรงมาก
ต้องเข้าห้องเย็น
ตรงจนน่ากลัว
อ่า
ก็เลยแบบเราก็จะดีใจลึกๆว่า
อืม
ไม่ใช่วันของเรา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังบทของเรามันมีซีนไหนที่มันน่าหนักใจบ้างไหมต่อที่เราได้เห็นแล้ว
ผมว่าเรื่องเนี้ยจุดยากของมันอ่ะมันเป็นเรื่องของ พอเราพยายามไม่ยืนยันยุคอ่ะ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่มี period ในเรื่องเพราะฉะนั้นอ่ะ environment ในเรื่องมันจะยากมากมันจะมีความแบบถกกันว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันอยู่ใน period นี้ได้จริงไหมนะ7คิวที่ผ่านมาเราถกกันเรื่องนี้ ก็7คิวแล้วครับ
ตลอดเลยเราต่อลงตัวยังแต่คิวที่ถกกันนะ
มันลงตัวแล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า เวลาเราทำงานทุกคนอ่ะเรา มันน่าจะดีถ้าเราตื่นมาพร้อมแบบพร้อมจะเจอปัญหาเพราะมันเจอทุกวันอยู่แล้ว
แล้วกับยาย่าล่ะคะเป็นไงบ้างพอเข้าห้องมาแล้ว
ดีเมื่อวานนี้มีซีนบางอย่างที่ สดๆร้อนๆว่าแบบ happy กันมากๆเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจที่เราได้ ร่วมงานกัน เป็นซีนสำคัญ ว่าถ้าซีนสำคัญ
โอเค
ขอบคุณครับ